ร้านกาแฟเจ๊ติ๊กนะคะทุกคนค่ะร้านกาแฟสดโอว่ะพลุเฉวงเกาะสมุย เชื่อว่าหลาย ๆ คนในละแวกนี้นะคะ คงได้ชิมกาแฟร้านเจ๊ติ๊กกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะร้านนี้จะตั้งอยู่ริมพุนะคะ ทุกคนค่ะตอนเช้าก็คือต่างชาติเยอะมากแกด้วยความที่ร้านเขาเป็นร้านกาแฟสดนะคะ เดินเข้าไปคือหอมกลิ่นกาแฟมากแกนอกจากจะเป็นเมนูกาแฟแล้วนะคะ ทุกคนค่ะน้ำปั่นผลไม้มีค่ะโซดามีนะคะ ทุกคนค่ะชาก็มีค่ะแม่และถ้ามาร้านนี้นะคะ แวะชิมมอคค่าแล้วก็โกโก้มิ้นท์ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะเขาทำถึงมากนะแกนอกจากร้านนี้จะชงกาแฟแซ่บแล้วนะคะแม่ค้าก็ปากแซ่บค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าราคาไม่แซ่บนะคะ ทุกคนค่ะราคาเริ่มต้นที่ 30 บาทเท่านั้นแกที่ร้านนี้เข้มข้นทุกเมนูค่ะ ทุกคนค่ะแต่เราก็สามารถบอกได้นะคะ ว่าหวานมากหวานน้อยด้วยทุกคนไปช่วงเช้านะคะ ร้านเจติคนจะเยอะมากค่ะ ทุกคนค่ะต้องรอคิวหน่อยนะคะ แต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะแม่มีเพื่อนๆคนไหนเคยไปชิมร้านนี้แล้วหรือยังนะคะ เมนูไหนเด็ดสุดนะคะแม่คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะเดี๋ยวตามไปชิมเมนูนั้นๆเลยจ้าสำหรับชากาแฟร้านโอวานะคะยกให้เป็นร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งเลยจ้าแม่ค้าน่ารักบริการดีวิวดีสุดๆค่ะทุกคนค่ะลองไปตามกันเลยจ้า